สวัสดีครับ คลิปนี้มีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับผมเป็นรถพร้อมใช้สุดๆเลยนะครับ เป็น Honda Accord ท้าย 2 ก้อนนะครับผมตัวท็อปสุดนะครับหรูๆแอบซิ่งนะครับผมเครื่อง F22 VTEC นะครับหัวฉีดประหยัดน้ำมันครับผม รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ สีสันสวยงามครับผม 80% กันเลยทีเดียวนะครับเกียร์ออโต้เข้าง่ายครับผมครับปกติ แบตเตอรี่เบิกใหม่นะครับใช้ยาวๆล้อแม็กขอบ17 สวยๆนะครับ ยางเบิกใหม่ดอกเต็มนะครับผมใช้ได้อีกนานนะครับผมกระจกไฟฟ้าทั้ง4ด้านนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าใช้ได้ครับผมแอร์หนาวกันทีเดียวเลยนะครับถึงมือสั่น เบาะคู่หน้าเป็นกำมะหยี่นะครับสวยๆพวงมาลัยโมโม่คอพับนะครับที่วางแก้วน้ำช่องกลางท่อสูตรนุ่มๆมียางอะไหล่นะครับผม รถขับดีใช้งานได้ปกติเลยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลช่วงล่างดีแอร์เย็นฉ่ำสู้แดด ติดฟิล์มมาใหม่รอบคันนะครับภายในสวยสะอาดสีสวยรอบคันเอาไปใช้งานกันได้เลยครับผมเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ ราคา 59,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ รถอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอยู่ในตัวเมือง สนใจโทรถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับผมเดี๋ยวรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรจะเด้งขึ้นมานะครับ รถสวยๆเดิมๆครับผมน้ำมันล้วนไม่แก๊สนะครับไม่มีรอยชนหนักครับผม เบาะกำมะหยี่กระจกไฟฟ้าหน้าต่างไฟฟ้ามีจอเครื่องเล่นเสียงนะครับเกียร์ออโต้ ภายในสวยสะอาดคุ้มค่าคุ้มราคาครับผมอดีตรถราคาเป็นล้านนะครับ ปัจจุบันแค่ 59,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ รถสภาพเดิมๆเลยครับผม ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ